โอเคนะครับ วันนี้อยู่กับผม RENSAMUi วันนี้ก็อยู่ในเกม Anime Adventure นะครับ แล้วก็จะมารีวิวตัว โฮมุระ Device กันนะครับ Device โฮมุระปั๊บ Device และ Stat S สามตัวเอ่อตรงเวลากับระยะนะครับ Device ก็จะบวกอ่า damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์บวกอ่าลดอ่าเขาเรียกอะไร ลดอ่าเวลา สิบเปอร์เซ็นต์บวกระยะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะปั๊บ Device ก็อาจจะดีกับโฮมูระแต่ก็อยากได้ unique แต่ได้ Divine ไม่เป็นไรครับ ก็เราจะมารีวิวกันเลย เดี๋ยวเราก็จะเอาตัวเซตพวกนี้ไปนะ แบบตัวนี้ก็บวกเงิน ตัวนี้ก็ boost ไอด้วยนะครับ แล้วก็ buff damage สูงสุดเลย เราจะไปดูกันว่ามันทำอะไรได้บ้าง แล้วก็มันจะเป็นยังไงถ้า buff damage สุดๆ แต่เราก็จะไม่ buff กีฟิตไปนะ <laughs> ขี้เกียจเล่นอ่ะ จะไว้ก็ไม่รู้ดิ ขี้เกียจเล่นนะ ขี้เกียจเล่น buff กีฟิตเนาะ แต่ถ้าใครอยากเห็น buff กีฟิตก็บอกได้นะครับ เผื่อตัวหน้าคลิปหน้าก็จะได้เอามาใช้ buff กีฟิตด้วย เดี๋ยวเราก็จะมารีวิวก่อน เราจะลงเอ่อด่านนาเมกนะ ด่านดาวนาเมกนะ เราจะเอาไปลงกัน โอเคนะครับ เราก็เข้ามาแล้วนะครับ แล้วก็กดเริ่มไปเลย เดี๋ยวขอผมขอฟาร์มเงินก่อนนะ โอเค ผมว่าผมวางตัวก่อนเลยกดคลิปวิวก่อน โอเค วางตัวเคลียร์ก่อน ครับ วาง เอฟเฟกต์ประมาณนี้เนาะ เอฟเฟกต์ท่าแรกก็จะประมาณนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะเจ๋งเลยค่อนข้างที่สวย เราผมผมจะยังผมจะยังไม่วาง buff ไอก่อนนะครับ เดี๋ยวเราดูแบบการ pure ๆแบบไม่มี buff ก่อนดีกว่า เดี๋ยวตอนนี้ผมขอฟาร์มตังก่อน ไอ้ skill ตรงนี้ก็เป็นการหยุดเวลานะครับ กดได้เลยนะครับ แต่ก็จะหยุดเวลาที่จะค่อนข้างที่จะ cooldown นานอยู่ตอนนี้ เราต้องอัปเกรดไปเรื่อยๆ วางวางวางเฉยๆนะครับ ก็จะตี damage อ่าประมาณเก้าพันเจ็ดร้อย แล้วก็ตีสี่วิระยะสองอ่าระยะยี่สิบ แล้วก็ขออัปเกรดไอ้นี่ก่อน ตัวเงินก่อน อัปเกรดไป อัปเกรดไป เดี๋ยวรอผมอัปเกรดตัวเงินเดี๋ยวผมเข้ามารีวิวดีกว่า โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็อัพตัวเงินครบไปที่เรียบร้อยละ เดี๋ยวเรามารีวิวกันเลย ถ้าวางเฉยๆ damage ก็จะประมาณ เก้าพันเจ็ดร้อย นะครับ แล้วก็ตีสี่วิระยะ ยี่สิบ นะครับ ก็อัปเกรดขั้นต่อไปเลย อัปเกรดขั้นที่หนึ่งนะครับ damage damage ก็จะเป็น หมื่นเจ็ดพัน นะครับ แล้วก็สี่วิระยะ ยี่สิบเอ็ด เอาขั้นที่สองครับ damage สองหมื่นเก้าพัน สี่วิ สองสอง นะครับผม ก็ขั้นต่อไปจะเปลี่ยนท่าละเป็นอ่า เทมพอเทมพอทัลเหรอ เทมพอทัล เทมเทมพอทัลอะไรสักอย่างหนึ่งอะ เทมพอทัลกันเนตนั่นแหละ มันก็จะเป็นการอ่าลดเวลา cooldown ในการหยุดเวลาไปด้วยนะครับ เป็นลดไปสิบสี่วิเลยนะ ถือว่าเยอะ อัปเกรดขั้นต่อไปเลย อัปเกรดขั้นที่สามก็จะตีสี่หมื่นสองครับ แล้วก็ สี่จุดแปด วิเนาะแล้วก็จะตีฮิตเดียวแล้วครับตอนนี้ ตอนแรกตีสามฮิตนั้นหรือบอกโอเค ตอนแรกจะตีสามฮิต ระยะยี่อ่ายี่หก นี่ครับตีฮิตเดียวเป็นการโยนระเบิดไปนะครับตีฮิตเดียว อัปเกรดขั้นต่อไปบวก damage นะครับ ระยะลดเวลานะครับผม อัปเกรดขั้นไปอ่าอัปเกรดขั้นต่อไปก็อัปเกรดที่ห้า อ่าอัปเกรดขั้นที่อ่าห้าก็จะบวก damage แล้วก็ บวกระยะ แล้วก็ลดเวลานะครับ อัปเกรดขั้นต่อไปก็จะเป็นอัปเกรดที่หก อัปเกรดที่หกก็จะบวก damage เหมือนเดิมแล้วก็ลดเวลาเหลือ สามจุดหก วิบวกระยะอีก นี่ครับอัปเกรดสุดท้ายอัปเกรดอ่าท่าสุดท้ายของฮุมูระนะครับเป็น ท่าที่ หยุดเวลาที่จะเป็น perfect ที่สุดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือจะหยุดเวลาแบบไม่ perfect ครับ ต้องขั้นนี้นะครับ ขั้นที่ขั้นถัดไปขั้นที่เจ็ดครับ final อ่า มา final อะไรวะเนี่ยเอออะไรสักอย่างหนึ่งอะ final อะไรสักอย่างบวกอ่าบวกหนึ่ง time stop นะครับ แล้วก็ลบ สิบสาม time stop cooldown นะครับ อันนี้ก็ เป็นท่าที่หยุดเวลาแบบ perfect นะครับผม แล้วก็จะตีวงใหญ่ขึ้นด้วย แล้วก็จะวงใหญ่ขึ้นเลยจะตีมาสามฮิตนะครับผม อันนี้สามฮิตหรือสี่ฮิตนะ เดี๋ยวขอดูก่อน หนึ่ง มามาสามฮิตนะครับ ตีประมาณสามฮิต แล้ววงใหญ่ขึ้นด้วย แล้วหยุดเวลาแบบ perfect เลยเลยเปิด auto อย่างนี้ไปเลยครับ เปิด auto แล้วก็มันจะแบบหยุดเวลาแบบ perfect auto เองเลยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรเลย เป็นตัวที่ โอ พี มาก อัปเกรดขั้นต่อไปครับอัปเกรดที่ขั้นที่แปด ตีแสนสองนะครับ แล้วก็ห้าวิ แล้วก็ระยะสี่สิบ แล้วอัปเกรดตันแล้วนะครับผม ตีแสนหกระยะสี่อ่าตีแสนหก เวลา สี่จุดแปด วิ ระยะสี่อ่าสี่สิบสองนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ damage ไม่รู้ว่ามันตึงไหมเพราะผมก็ไม่ได้ตามอัปเดตมัน มาเป็นปีแล้ว มันก็ไม่ได้พัฒนาอะไรก็น่าจะตึงอยู่แล้วแหละ ก็คือยังก็ meta เอาง่าย คือ meta หยุดเวลาแน่ๆ ค่อนข้างที่จะโกงแบบหยุดเวลา perfect เลย แล้วก็วางได้ประมาณสักกี่ตัว วางได้สามตัวนะครับผม นี่นะ วางได้สามตัว แล้วเราจะลองมา buff ไอ้นี่กันดีกว่าโอชิโนไอก่อน เราจะลอง buff โอชิโนไอก่อน มา buff ชิโนไอกี่เปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ ก็จะตีแสนแปดนะครับผม ก็เพิ่มมาเยอะอยู่จากแสนหก เดี๋ยวลอง buff เออร์วินแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ดู จะตีเท่าไหร่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ลอง buff ดู โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ buff ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ร้อยก็บวกโอชิโนไอก็จะตีประมาณ สามแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน เลยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะแรงเลยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะโกงเลยแหละ โกงเพราะหยุดเวลาเนี่ยอะ มันโกงเพราะว่า perfect หยุดเวลานะครับ ก็ใครที่มีก็ดีใจด้วย แต่ใครไม่มีก็หา trade เอานะครับผม ก็เป็นตัวที่โกงมาก สมควรมีติด ไอ ดี ไว้ ถ้าไม่ตีติด ไอ ดี ก็ติดบอร์ดค่อนข้างที่จะยากหน่อยนะครับ ติดทัวร์นาเมนต์อันดับหนึ่ง อันดับสอง อันดับสาม สี่ ห้า ค่อนข้างที่จะยากเลย ถ้าไม่มีตัวนี้ก็แนะนำให้ให้ไปหามา ไม่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ต้องไปหา trade อย่างเดียวแล้วแหละ มันหาแบบไม่ได้แล้ว ตอนนี้มันอีเวนต์มันหมดแล้วเนาะ ก็ต้องไปหา trade กันอย่างเดียวแล้ว เป็นตัวที่ meta ณตอนนี้ใครที่ติดบอร์ดต้องมีตัวนี้แน่นอนแบบล้านเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่มีคือ ก็ไม่มีแค่นั้นแหละ <laughs> โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า เดี๋ยวคลิปหน้าจะรีวิวตัวถัดไปแล้วก็ ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบายครับผม